ไร่นาเขาเจ้าเนาะ ทางใดเด้เนาะ <laughs> บ้านดอนซิม บ้านดอนซิม ชนบทลาวพี่น้องทางนี้ก็ ด้นเติบที่บัวเงินบ่ได้ผ่านมา เกือบจะสองปีแล้วพี่น้องไอ้ตอนนั้นตอน บัวเงินไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางพี่ก็ เส้นทางมันยัง เป็นดินเพียงกับ นาอันนี้เลยนะกับดิน ไร่นาเขาเจ้าเนาะ อันนี้กำลังจะมีการ ก่อสร้าง เพิ่นจะเฮ็ดทางใหม่นี่ ไร่นาเขาเจ้าก็บ่อนใดหม้องมันถูกก็ถูกไฟนำเลยเด้ เด้ขุดออก เพิ่นจะ ขุดออกไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ มีการก่อสร้างใหม่ รถบริษัทเข้ามาอยู่นี่ เพิ่นจะสิเฮ็ดทางใหม่แหละ กำลังจะมีการก่อสร้างเฮ็ดทางใหม่ทางเขตนี้ เป็นทางเข้าหมู่บ้านน่ะจะมีหลายหมู่บ้านอยู่ทางในพู้นแหละ อันนี้เขาเจ้าสิเริ่มต้น เฮ็ดทางใหม่ เออ ตอนเรามาตอนนั้นยามฝนก็ ยากแน่พี่น้องเอ้ยช่วงนั้น อันนี้ยังคือแน่แหละเพิ่นสิเฮ็ดใหม่นี่ เพิ่นคูนดินใหม่คูนขึ้นเนาะ ทางนี้แม่นกำลังจะมีการก่อสร้างเนาะยังดีอยู่พี่น้องเอ้ย เขตบ้านเพิ่นเขตนอกเนาะ บ่ทันฮอดหมู่บ้านเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ กำลัง ครึ่งทางเนาะหมู่บ้านก็ยังอีกไปใกล้เติบประมาณ สิบปลายหลักพู้นแหละกว่าสิฮอดหมู่บ้านนี่ไป แต่ว่ายังบ่ทันมีทางลาดยางเขตนี้ ปีนี้เพิ่นสิ เฮ็ดทางลาดยางเลยบ่ ทางเส้นนี้ก็ เออ แต่กว้างเติบเลยเนาะเบิดสองฝากทางเขาเจ้า ดุด บ่ได้มันถูกอันนี้ ดินนาก็จำเป็นต้องได้ดุดออกมาออกนี่เบิ่งคือลักหัวนี่ เขาเจ้าดุดออกเบิดนะเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นทางใหญ่เลยเด้อนี่ ลักหัวเนาะเสียดายผู้สิขุดออก ไอ้แน่ว่าเขาบ่ดุดทิ่มได้ลักหัวมีแต่เขาปลดน้ำมักจับออกแล้วก็ เอามันลงจั่งซี้เลย เจ้าของนาเขาเองบ่จะเฮ็ดจั่งซี้เออโธ่ เบิดสองฝากทางเลย กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงและทางเขตนี้เมื่อก่อนจะเป็นถนนน้อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยทางนี้ ช่วงเฮามาช่วงนั้น ในคลิปประมาณหลายเดือนแหละพี่น้องเอ้ยที่ บ่เงินบ่ได้มาถ่าย ทางพี่บ่ได้มาเลาะทางพี่ นี่ว่างก็เลยมาเลาะทางนี่พี่น้องเอ้ย เข้าหมู่บ้านพี่น้องชนบทอยู่สปป.ลาว เอ่อ ส่วนหลายก็ โอ้โตพี่น้องเอ้ย เอาสิไปทางหมู่บ้านดอนซิมก่อนพี่น้องเนาะ สิไปทางหมู่บ้านนี้ก่อนก็บ่ได้มา บ่ได้เคยมาจักเทื่อดอกบ้านนี่เคยไปแต่ทางตรงทางเมือง ไชยเศรษฐาบ้าน แกงมะเขือบ้านบุงวาย นี่คือถนนเข้าหมู่บ้านน่ะ ทุ่งนาอยู่กับหมู่บ้านเลยเด้นี่ บรรยากาศ อยู่ ชนบทพี่น้องเอ้ยอยู่ นี่เนาะเป็นหมู่ หมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกันกับนาเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนชาวบ้านเขาเจ้าอยู่นาก็มี อยู่บ้านก็มีเนาะทางเขตนี้ พู้นแหละหมู่บ้านก็ยังอยู่ในพู้นยังอีกไกลเติบ แต่ว่านาเขาเจ้าก็ อยู่ม่อๆกันกับบ้าน เออกับทางบ้านเรา ทางบ้านเรานะนาก็โอ้ข้ามห้วยไปอีกจั่งมาฮอดทุ่งนาทางบ้านเพิ่นบ่ได้ข้ามห้วยเดะ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา เลาะชนบทพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ วัวควายเต็มทุ่งนาพี่น้องเอ้ย เออ เนาะ อ่า ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย จะอยู่กับม่อๆกันกับหมู่บ้านเลยนะ ทางนี้ บรรยากาศยามเที่ยง เดี๋ยวสิเข้าไปหมู่บ้านพู้นอยู่ในพู้นแหละ อ่าสิขับรถเข้าไปอีกคราวหนึ่ง ก็ฮอดหมู่บ้านพู้นแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านดอนซิมเดี๋ยวนี้ หมู่บ้าน เออ บ้านดอนซิมเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็สิฮอดหมู่บ้านเนาะ โอ้ยสิไปทางใดเด้เนาะ <laughs> สายเสวิ่งน่าจะไปหาป่าพี่น้องเอ้ย น่าจะไปหาป่า วัดใหม่ วิไสยลาว บ้านดอนซิม บ้านดอนซิม ก็ วัดก็ใหญ่เติบเลยเนาะ เออโทษพี่น้องเอ้ย อยู่กับไร่กับนาเลยเนาะ ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยที่ได้มาทางพี่ พาเลาะชมบรรยากาศอยู่ชนบท ช่วงนี้ก็ลมแรงแรงทางนี้ ลมแรงแรง นี่โอ่งใหญ่เนาะ เบิ่งนะโอ่งใหญ่ เออ โอ่งใหญ่ ร้านค้าเนาะ สบายดี โอ้พี่น้องเอ้ย ก็ผ่านไปก็คือหมู่บ้าน พี่น้องบ้านดอนซิมเพิ่นอยู่ทางเมืองไชเศรษฐา พาชมพาเบิ่งบรรยากาศ ทางบ้านเพิ่น ก็ยังมีบ้านมุงหญ้าอยู่เด้ทางนี้ ประชาชนส่วนหลายจะมาอาศัยอยู่ตามไร่ตามนาเบิดเนาะเขตนี้ ช่วงนี้บ่ค่อยมีรถแล่นผ่านเพราะว่าเขาเจ้าตัดอ้อยน่ะบ่ทันหลาย บ่คือช่วงก่อนเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ใจที่ มาเบิ่ง